มาจ้าเพื่อนๆมาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยวันนี้จะทำ ทอดรากบัวกับกุ้งจ้ะ <coughs> อันนี้กุ้งแกะแล้วนะคะแกะเรียบร้อยแล้วผ่าหลังเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอามาสับนะคะ เดี๋ยวจะเอามาทุบแล้วก็สับ อันนี้ก็จะเป็นรากบัวอันนี้มี ต้นหอมซอยเอาไว้สำหรับราด ก็จะเอาไปทอดผสมกันทุกอย่างแล้วเอาไปทอดแล้วทีนี้ก็ตักขึ้นก็ใส่ซุป ไก่ลงไปใส่ไข่เข้าไปก็โรยด้วยทำเหมือนราดหน้าแล้วก็ราดลงไปเลยนะคะโอเคมาดูตามขั้นตอนเลยจ้ะ อันนี้ก็จะใส่ถุงนะคะ ใครมีที่ปั่นก็ใช้ที่ปั่นเอาละกัน อันนี้ก็จะทุบเอานะคะอันนี้เป็นรากบัวที่ล้างสะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยเดี๋ยวจะทุบ นะคะ โอเค ทีนี้ก็สักกระเบือนี่แหละทุบ ทุบให้ละเอียดเลยนะคะ กระเด็นกระเด็น กระเด็นกระเด็น ไม่ได้ปิดถุงเดี๋ยวปิดถุงก่อน โอเค ทุบเลยนะคะ ทุบให้ละเอียดเลยจ้า ใครมีที่ปั่นก็เอาไปปั่นนะคะ ที่ปั่นก็มีอยู่แต่ว่า เพื่อนๆจะมองไม่เห็น จะสับเอาก็ได้นะคะสับเอาเดี๋ยวขอเวลาทุบแป๊บนึง โอเคแล้วจ้าเราทุบละเอียดแล้วนะคะก็พักไว้ที่ก่อน จากนั้นเราจะมาสับกุ้ง สับกุ้งนะคะ กุ้งเราผ่าหลังแล้วก็จะมาทุบซะก่อน ผ่าหลังแล้วก็ตัด ผ่าหลังนะคะแล้วก็ทุบ ประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วก็เอาพักไว้ก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดูสัก 2-3 ตัวนะคะ เราผ่าหลังแล้วก็ทุบซะก่อน ทุบซะก่อนเดี๋ยวมาสับนะคะโอเคจ้า มาจ้าจากนั้นเราก็มาสับนะคะทุบแล้ว จากนั้นเราก็มาสับเลย สับให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวขอเวลาสับแป๊บหนึ่งจ้ะ มาจากกุ้งเราสับเรียบร้อยแล้วนะคะเอาใส่ไว้ในกระมัง จากนั้นเราก็จะมาใส่รากบัวลงไปนะคะรากบัวที่เราสับไว้ตะกี้ที่เราทุบตะกี้นี่นะคะ ใส่ลงไปผสมลงไปกับกุ้ง โอเคประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราผสมเครื่องปรุงเลยไม่ต้องปรุงอะไรมากมายนะคะ เพราะเรามีซุปไก่ เดี๋ยวเราจะทำแบบราดหน้าราดไปนะคะ ใส่พริกไทย ใส่พริกไทย ใส่เกลือไปนิดนึง ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะพริกไทยเกลือ ตามด้วยแป้งข้าวโพด ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ สัก 2-3 ช้อน น้ำมันงานิดนึง ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ น้ำตาล กุ้งก็มีความหวานแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลแค่1ช้อนชานะคะ ประมาณนี้นะคะ ซีอิ๊วก็ไม่ต้องใส่จ้ะ จากนั้นเราก็มานวด มา ขยำให้เข้ากันนะคะ ขยำให้เข้ากันกับเนื้อกุ้งเลยจ้า เราจะใส่ ตะไคร้ไปนิดหน่อยไม่ใช่ ตะไคร้นะคะ ใส่กระเทียมสับไม่ใช่ตะไคร้ใส่กระเทียมสับจะขอโทษทีนะคะ ใส่กระเทียมสับเข้าไปครึ่งช้อนชา ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลาขยำนานนิดนึงนะคะ ขยำให้มันมีความเหนียวให้เนื้อกุ้งมันมีความเหนียวนะคะ เดี๋ยวขอเวลาขยำแป๊บนึงจ้ะ ใส่ไข่ไป1ฟองเกือบลืมไปนะคะต้องใส่ไข่ด้วยจ้ะ เกือบลืมไปเกือบลืม ใส่ไข่เข้าไปด้วย1ฟอง โอเคขยำ เกือบลืมไปนะคะเกือบลืมไข่จ้า โอเคขยำเลย ใส่ไข่เข้าไป1ฟอง ขยำเลยนะคะ ขยำให้เข้ากัน ใช้เวลาขยำนานนิดนึง สัก5 นาที โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวจะเอาไปทอด โอเคนะคะ มาจ้าเรามาทอดกันเลยนะคะ เปิดไฟก่อน ใส่น้ำมันพืชเข้าไปพอประมาณ น้ำมันพืชโอ้ยมีน้ำ อยู่ในนี้ มีน้ำอยู่ในนี้นะคะ จากนั้นใส่ลงไป จะทอดสักสองหนนะคะ ทอดสักสองหน ไฟไม่แรงมากนะคะไฟ แบะแบะออกจ้า แบะแบะออกนะคะ ไฟไม่แรงมาก ทอดไปก่อนจ้ะ มาจ้ากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ กลับอีกด้านหนึ่งโอเค สวยงามสวยงาม หอมมากเลยนะคะหอมหอม ทอดได้สุกเลยจ้า ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะมากเลยจ้ะ ทอดสองหนนะคะ มาจ้าทอดสุกแล้วนะคะ สุกแล้วหนึ่งแผ่น ใส่จานไว้ก่อนนะคะสวยงามมากเลยจ้า มาจ้าจากนั้น กระทะใบเดิมนะแต่ไม่มีน้ำมันแล้วนะคะ ทีนี้เราจะใส่ ซุปไก่ลงไปใส่ซุปไก่ ใส่ซุปไก่ลงไปนะคะ เคี่ยวก่อนนะคะ ใส่ซุปไก่ก็ไม่ต้องใส่อะไรแล้วจ้ะ เพราะว่ามีรสเค็มแล้วนะคะ สำหรับนี้ทอดได้2แผ่นจ้ะ ตะกี้ทอดแล้วนะคะทอดได้2แผ่นจ้านะคะ โอเครอให้เดือดก่อนจ้ะ ง่ายๆเลยนะคะ จากนั้นเราเตรียมแป้งข้าวโพดไว้นะคะเราจะทำแป้งเปียกจ้ะทำแป้งเปียกกระมังเดิมนะคะพอจากซุปไก่เริ่มเดือดแล้วใส่แป้งลงไป ค่อยๆใส่แล้วก็คนนะคะ อย่าใส่ทีเดียวนะคะค่อยๆคนจ้ะ คนให้มันออกเหนียวๆนะคะ ให้มันออกเหนียวหนืดคล้ายๆราดหน้านะคะ คล้ายๆน้ำราดหน้า เหนียวหนืดประมาณนี้แล้วใส่อีกนิดนึง ยังหนืดไม่พอนะคะ เอาให้หนืดไปเลย หนืดประมาณนี้โอเคแล้ว ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ รอให้เดือดก่อน รอให้เดือดจัดๆก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ต้นหอมซอยลงไป ใส่ต้นหอมซอยลงไปนะคะ กับซุปนะคะใส่ลงไปจ้า โอเคจากนั้นเราก็จะมาราดเลยนะคะ เราอาจจะราดไม่หมดนะคะเดี๋ยวดูก่อน อย่าใส่หมดนะคะถ้าเยอะเกินไปก็อย่าใส่หมดนะคะ ราดลงไปพอประมาณ เราจะราดประมาณนี้นะคะ เราจะราดไม่เยอะเราจะราดไม่หมดก็จะราดประมาณนี้นะคะโอเคเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ